สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ผม POXDeity ซี เอช นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่น Bomb Squad กับเพื่อนนะครับผม ขั้นตอนแรกคุณจะต้องมีเน็ตแล้วก็ปล่อย hotspot ให้เพื่อนนะครับ แชร์ hotspot นะครับผม ซึ่งถ้าใช้ Wi-Fi บ้านด้วยกันมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรของมันไม่รู้ โอเค สมมุติคุณเป็นคนปล่อย hotspot นะครับ คุณก็กดตามผมมาเลยนะครับผม กดไปที่ Play นะครับ แล้วจะมี สอง โหมดทีมกับ Free for All เลือกไปสักโหมดหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกทีมนะครับ แล้วก็มี สาม โหมดนะครับ สาม โหมดอีกแล้ว เลือกไปสักอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็กด Play โอเค เมื่ออยู่หน้านี้คุณก็เลือกตัวละครรอเลย คุณอย่าเพิ่งเริ่มนะครับ แล้วเพื่อนที่เชื่อม hotspot คุณก็จะเห็นห้องนะครับผม มาดูในมุมของเพื่อนที่เชื่อม hotspot บ้างนะครับผม โอเค กดมาที่ Catcher นะครับ แล้วก็ Nabi นะครับผม นี่ Catcher แล้วก็ Nabi ก็จะขึ้นเป็นชื่อห้องในการเล่นเกมนะครับผม เป็นห้องของเพื่อนเรา แล้วก็จอยเข้าไปได้ Public นี่คือโหมดออนไลน์นะครับ มันก็จะ lag lag หน่อย กระตุกเป็นบางช่วง ping น้อยก็ lag ถ้าวิธีให้มันไม่ lag ก็คือเราต้องเป็นเจ้าของห้องนะครับ นี่คือบั๊กของเกมนะครับ ผมเกลียดมากๆเลย บั๊กนี้ แล้วก็เลื่อนสามารถลงไปเล่นได้นะครับ ก็จะโดนพวกโทรศัพท์แรงๆ มาปูยีปูยำ <laughs> โอเค store นี่คือร้านขายของขายตัวละครนะครับผม ก็ทุกคนอาจจะรู้ไอคอนนี่คือสัญลักษณ์บนชื่อนะครับ สัญลักษณ์บนชื่อ นี่มินิเกมก็เลือกด่านมินิเกมในการเล่น map ก็คือแผนที่ อันนี้ก็คือเติม ซึ่งผมไม่เติมนะ อันนี้ก็คือตัวละครของเรา นี่ ผมก็จะมีอยู่สี่ตัวหลักๆนะครับ ก็มีแค่สี่ตัวนี่แหละ ตัวหนึ่งก็เป็นตัวฟรีด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม